อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องคุณทวดยังอยู่ เมื่อครั้งที่คุณทวดละไม้ของผมถึงแก่กรรม พวกเราที่อยู่บ้านเดียวกับท่านก็กลัวกันมากถึงมากที่สุดเลยครับ คุณทวดละไม้เป็นหญิงชราวัย 98 ปี ร่างอ้วนใหญ่ ผมขาว หน้าบึ้งตึงตลอดเวลา เพราะท่านเป็นคนดุ เจ้าระเบียบ เนียบไปทุกกระดิก เดิมทีท่านเป็นคุณครูครับ ในยุคสมัยของท่านนั้น ใครทำผิดเป็นโดนเฆี่ยน เรียกว่าลงโทษให้เข็ดหลาบ ชนิดที่ว่าเอาให้โงหัวไม่ขึ้นกันเลย ใครต่อใครต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านผมน่ะโชคดีเสียจริง ๆ เพราะเป็นครอบครัวที่อายุยืน คุณทวดอายุ 98 ปู่ 76 พ่อ 46 และผมก็ 16 เป็นลูกคนสุดท้องในพี่น้อง3คน เรื่องที่ว่าโชคดีก็มีส่วนถูก เพราะคุณทวดละไม้ท่านเอ็นดูผม รักผมมาก แต่ท่าทีที่ท่านแสดงออกนั้น ไม่ใช่ดึงผมเข้าไปกอดรัดหรอกครับ อย่างดีท่านก็ลูบหัวและมองผมด้วยสีหน้าเอ็นดู ถึงแม้ท่านจะอายุขนาดนี้แล้ว แต่ท่านก็ดูไม่แก่สักเท่าไหร่ บางคนที่มาเห็นยังทายว่าท่านอายุสัก 90 ท่านแข็งแรงครับ และเมื่อท่านตาย ท่านก็จากไปอย่างสงบ ท่านไปง่ายมาก เป็นหวัดอยู่3 ถึง 4 วัน ไม่แสดงอาการทุกข์ทรมานอะไรเลยสักนิด ท่านเพียงแต่นอนนิ่งๆ ซึมๆ ไม่พูดไม่จา ไม่กินข้าวกินน้ำ แล้วก็หลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ท่านสิ้นลมในห้องนอนของท่านที่อยู่บนชั้น2ของตัวบ้าน พ่อผมไปแจ้งอำเภอ แจ้งทางวัด และมีสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่ของวัดมาจัดการศพให้ถึงบ้าน จริงๆ ผมไม่อยากเรียกว่าศพเลยครับ มันฟังน่ากลัวพิลึก ถึงเวลาจะผ่านมาเกือบ2 ปีเต็มแล้ว แต่ผมก็ไม่มีวันลืมวันนั้นเลย ผมนั่งข้างเตียงท่าน แอบจับเท้าที่เย็นชื่อจนผมสะดุ้งเมื่อไปแตะเข้า ถึงได้รู้ว่า คนตายนี่เย็นอย่างนี้เอง เย็นประหลาดประหลาด เย็นเฉียบจนผมขนลุก ผมดูเจ้าหน้าที่กรีดเส้นเลือดที่ข้อเท้าของท่าน แล้วอัดน้ำยากันเน่าเข้าไป มันทำให้ใบหน้าท่านดูบวมๆแปลกไปจากเดิม มีอยู่ตอนหนึ่งที่เส้นเลือดตรงแก้มของท่านพองตามแรงอัด แล้วมีเลือดพุ่งปลีดออกมา เจ้าหน้าที่อีกคนต้องเอาสำลีกดไว้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งอัดน้ำยาต่อ เมื่อเสร็จงานแล้วเขาก็เอาท่านใส่เปลหามลงโลง ก่อนจะนำร่างขึ้นรถตู้แล้วพาไปที่วัด นับตั้งแต่นั้นมา ห้องนอนของคุณทวดกลายเป็นห้องที่น่ากลัว มันดูอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก คุณปู่ไม่ยอมทิ้งที่นอนหมอนมุ้ง แม้แต่ผ้าห่มที่เปื้อนน้ำเหลืองปนน้ำยากันเน่า คุณปู่ก็หายเอาไปซัก แล้วมาพับไว้ที่เดิม ห้องนอนของคุณทวดยังคงสภาพเดิมเหมือนตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ คุณผู้รับฟังเชื่อไหมครับ ผมแน่ใจว่าท่านยังอยู่ที่นี่ ไม่ได้จากไปไหน คนเราอยู่มาเนิ่นนาน ยาวนานกว่าใครๆ ท่านย่อมผูกพันกับที่อยู่ของท่าน ผมรู้สึกแบบนั้น ไม่มีใครยอมอยู่ชั้นสองของบ้านอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา แต่ก่อนคุณลุงคุณป้าอยู่ห้องข้างๆท่าน นี่ย้ายลงมาหมด มาอยู่กับคุณปู่ที่ชั้นล่าง ส่วนผมกับพ่อแม่และพี่ๆก็ค่อยยังชั่วหน่อยที่มีเรือนเล็กอยู่ข้างตึกใหญ่ พวกแม่บ้านเขาก็มีเรือนของเขาอยู่อีกด้านหนึ่ง หลังจากคุณทวดตาย ผมคิดถึงท่านมาก ใจหายพิกล ผมเคยเดินขึ้นไปห้องท่านในบ่ายวันหนึ่ง พอเปิดประตูเข้าไป ผมนึกยังไงไม่รู้ครับ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นด้วยตา แต่ก็รู้สึกว่าท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเหมือนแต่ก่อน และเหมือนท่านกำลังมองมาที่ผม ทันทีที่คิดเช่นนั้น เก้าอี้ก็โยกเบาๆ ผมชาวว่าไปทั้งตัว รีบยกมือไหว้ก่อนจะถอยกรูดออกมาจากห้องทันที คุณป้าบอกว่าผมกล้ามากๆ ที่เข้าไปในห้องนั้นได้ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจให้ทำแบบนั้น คุณป้าบอกว่าอีกนานกว่าจะกล้าขึ้นไปข้างบน เพราะทุกวันนี้ขนาดนอนข้างล่างยังกลัว แต่ก็น่าเห็นใจครับ เพราะการจัดการกับศพท่านคงจะติดตาคุณป้าอยู่ไม่หาย มีอยู่หนึ่งคืน ขณะที่ผมกำลังจะเข้านอน ก็เดินไปปิดหน้าต่างเพราะลมแรง ผมถึงกับสะดุ้ง เพราะเห็นไฟบนห้องของคุณทวดเปิดสว่างโร ผมออกมาบอกพ่อ ทันทีที่บอก พ่อก็หน้าซีดเลยครับ พ่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟห้องคุณทวดเปิดได้เองคืนก่อนก็ทีหนึ่งแล้ว และไม่มีใครกล้าขึ้นไปปิดจนรุ่งเช้า ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไว้ตอนสายๆค่อยให้ใครขึ้นไปปิด ก็ยังดีนะครับ ที่คนในบ้านเราไม่มีใครเห็นท่านมาหา แต่บุรุษไปรษณีย์สิครับ เขาไม่รู้ว่าท่านเสียแล้ว วันหนึ่งเขาเอาจดหมายมาหย่อนลงตู้รับจดหมายหน้าบ้านเรา แล้วเขาก็มองขึ้นไปบนหน้าต่างชั้นสอง พลางยกมือไหว้ คุณป้าเป็นคนเห็นบุรุษไปรษณีย์ทำอย่างนั้น และคุณป้าก็คิดว่าเขาต้องเห็นคุณทวดแน่ๆ แต่คุณป้าก็ปิดปากเงียบ ไม่ถามไถ่ให้ต้องขนหัวลุกกันเสียเปล่าๆ ตัวผมเองก็สวดมนต์ก่อนนอน แล้วก็กราบคุณทวด ขอให้ท่านคุ้มครองเรา แต่อย่ามาให้เห็นเลยนะครับ ถึงผมจะรักท่านมาก แต่ผมก็กลัวผี เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้